คำเตือน โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับมาวันนี้มีเรื่องแปลกจะมาเล่าให้ฟังครับแล้วก็ เรื่องแปลกก็มีตัวเลขมาฝากด้วยครับผม ก็คือ แม่ผมครับแม่ผมเขาก็เป็น เขาเรียกไงคอหวยเนาะคอหวยก็คอหวยเล่นเล่นหวยก็เป็นปกติ แต่แล้วแล้วก็ใส่บาตรทุกวันนะครับผม ก็วันนี้อ่าก็ใส่บาตรเป็นปกติแล้วก็มี หลวงพ่อรูปหนึ่งก็เดินผ่านมาครับผมแล้วก็ แม่ก็นิมนต์ใส่บาตรปกติครับผมพอใส่บาตรเสร็จอ่า กรวดน้ำเสร็จก็ก็พอจะเก็บของอยู่ดีหลวงพ่อท่านก็ทักขึ้นมาว่าโยมมีปากกา กับกระดาษไหม อ่าเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาบุญมาฝากหรือเอาอะไรโชคมาฝากเนี่ยครับ แล้วพอดีแม่ผมเขาก็เป็นขาหวยอยู่แล้วเนาะเขาก็พกปากกากับสมุดโน้ตเล็กๆไว้อยู่แล้วก็จดมาครับหลวงพ่อให้มาอ่า เลขสองตัวสี่ชุดอ่านะครับผมก็มีนะฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะมีสองหก สองหกนะครับแล้วก็อ่าหกสาม หกสามนะครับผมแล้วก็มี เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้าอ่านะครับผม ส่วนนะครับสองหก หกสาม เก้าแปด เก้าเก้านะครับ แต่ที่ที่ที่ผมบอกว่ามีเรื่องน่าแปลกใจก็คืออ่า เรียกว่าอะไรเลขเก้าแปดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะอ่า เป็นเลขอ่าอายุอ่าป๋าเปรมนะครับป๋าเปรมตอนถ้าจะน่าจะตอนที่เสียหรือยังไงเนี่ยครับผมเป็นอายุ เป็นเลขเดียวกันนี่แหละน่าจะเป็นเก้าแปดนี่แหละครับผม ซึ่งงวดนี้ไม่แน่นะครับอาจจะออกก็ได้เพราะว่างวดที่ผ่านมา เลขลุงป้อมมาแรงมาก เรียบออกทั้งอะไรอะวันเกิดแล้วก็พศเกิดเลยครับหนึ่งหนึ่งกับแปดแปดนะครับผมนะอันนี้ก็ชนกับอายุป๋าเปรมนะครับ ลองเก็บไว้พิจารณากันนะครับผมทวนนะครับสองหก หกสาม เก้าแปด เก้าเก้านะครับผมอ่าเหมือนเดิมนะครับช่องเราก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือ lotto นะครับผมรักตัวไหนชอบตัวไหนเลือกดูนะครับเอาไว้พิจารณานะครับผม ส่วนจะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาเหมือนเดิมนะครับผมอ่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ